ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้มีเมนูมาให้ดูอีกแล้วครับ พอดีผมไปท็อปมานะครับ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต เขามีหัวปลากระพงขายครับ นี่มีแต่หัวมันครับ กับขอบโครงมัน ก็ซื้อมาร้อยสามสิบบาทร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ หัวปลากระพง นี่ครับ สดอยู่ครับ วันนี้ผมจะทำต้มยำหม้อไฟ สูตรน้ำข้นนะครับ ปกติผมจะทำต้มยำสูตรสูตรน้ำใสนะครับ วันนี้เป็นน้ำข้นครับ มีหัวปลากระพง มะขามเปียก ตะไคร้ ข่า หอมหัวใหญ่ ใบมะกรูด แล้วก็ พริกนะครับ แล้วก็ น้ำพริกเผาครับ เดี๋ยวรอดูดู รอผมผ่าหัวปลาก่อนนะครับ ครับ หลังจาก ผ่าหัวปลาเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาเครื่องไปใส่ก่อน ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ น้ำเดือดก็ ใส่ตะไคร้ บางส่วนนะครับ อย่าเพิ่งใส่หมด แล้วก็ใส่หัวปลาลงไปเลยครับ เยอะ หัวเดียวครับ เยอะมากเลย เนื้อเนื้อพวกนี้ครับ เวลามันสุกมา มันจะฟูมาเนื้อปลาหัวปลากระพงนะครับ ต้มยำ สุดยอดความอร่อยครับ เดี๋ยวก็รอให้น้ำเดือดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยปรุงนะครับ ครับ ระหว่างที่รอ <coughs> ให้ปลาเดือดผมลืมบอกไป มะขามเปียกนี้เราใส่ก่อนได้ครับ ที่จริงเอามะขามเปียกไปต้มแล้วก็เอาแต่น้ำมันก็ได้นะครับ แต่ว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วผม ผมไม่มีเวลาผมใส่ไปเลย จุ๊บ ต้มยำหม้อไฟถ้าเป็นสูตรน้ำข้นนะครับ ต้องใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ ไม่ใส่มะนาวนะครับ ใส่ไป ต้มกับหัวปลาไปเลยครับ พวก เอ่อ พวกนี้เราจะใส่อีกทีนึง เราจะใส่อยู่แต่ว่ารอให้ ปลามันสุกก่อนครับ เพราะอาจจะใช้เวลาในการต้มหัวปลานี่ นานนิดหน่อย เพื่อจะให้เนื้อของปลามันออกมา มันจะฟูๆครับ ต้มยำหัวปลากระพงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับ น้ำเดือดแล้วครับ โอ้เดือดกำลังได้ที่เลย หัวปลากระพงนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำพริกเผานะครับ ใส่น้ำพริกเผาลงไป ใส่น้ำพริกเผาลงไปปื๊ด ให้มันหอมน้ำพริกเผานะครับ อ่า อาจจะน้อยไปหน่อยอยู่เดี๋ยวจะเติมเพิ่มนะครับ ใส่น้ำพริกเผาลงไป พอใส่น้ำพริกเผาไปก็หน้าตามันก็จะ ดูดีขึ้นครับ นี่ครับ เนื้อปลากระพงนะครับต้มมาแล้วมันจะ มันจะ อร่อยมากอะหัวปลากระพงนี่ใครได้ชิมนี่ก็ เดี๋ยวผมเพิ่ม นะครับใส่ น้ำพริกเผาลงไปแล้วก็ เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ นิดหน่อย ครับ สุกได้ที่แล้วมั้งเนี่ยจริงเนี่ยผมถึงบอกมะขามน้ำมะขามเปียกเรา ต้มอีกที่มันก็จะจะจะดี แต่ว่า มันมันด่วนนะครับเดี๋ยวจะดู วันนี้วันที่สิบสามตุลานะครับ บอลไทยเตะกับเวียดนามครับ ตอนนี้ก็หกโมงกว่าละกะให้มันเสร็จ นั่งนั่งดูบอลครับ ครับหัวปลากระพงนะครับ ครับ พอมันเดือดเสร็จแล้วก็ ได้ที่แล้วผมก็จะ ถ้าเราใส่ข่าใส่ตะไคร้ไปหมดเนี่ยมันไม่หอมครับให้มันหอมทีหลังด้วยใส่ไปครึ่งหนึ่งละอีกครึ่งหนึ่งพริก อะไรก็ใส่ลงไปเลยทีนี้ มันได้ความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะครับ ความหอมตะไคร้ใบมะกรูด เป็นสมุนไพรบ้านเราครับ ทีนี้ก็ตั้งให้เดือดอีกทีหนึ่ง ครับ ให้มันเดือด ต้มยำ สูตรน้ำข้นนะครับ อ๋อแล้วก็มีเดี๋ยวมีไฮไลท์ของงานนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งรอมันเดือดแป๊บหนึ่งนะครับ เดือดได้ที่แล้วครับผมเติมพริกเผาลงไปอีกนิดนึง เมื่อกี้มันมันเทลำบากใส่ไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต้มยำหัวปลากระพงนะครับ ใส่พริกใส่ใบมะกรูดตะไคร้ลงไป เดือดได้ที่อีกทีนึงก็ตามด้วยอันสุดท้ายนะครับเห็ดฟางครับ เห็ดฟางนี่อร่อย ไม่ต้องใส่นานนะครับได้สุกเกิน ใส่เห็ดฟางไปอีกแป๊บเดียว นี่นะครับ ต้มยำหัวปลาหม้อไฟ แล้วที่ขาดไม่ได้ของต้มยำนะครับ เขาใช้นมสดนะครับ ใส่นมสดลงไปด้วย หนึ่งกล่อง ใส่นมสดไปด้วยหนึ่งกล่องครับน้ำมันจะแบบ มันจะมันจะพอดีของมันเลย เดี๋ยวใส่นมนะครับ ครับ ต้องนมที่บอกต้องเป็นนมสดนะครับนี่เป็นนมโรงเรียน นม <laughs> อยู่ในตู้เย็นเป็นนมโรงเรียนก็ได้ครับขอให้เป็นนมสดนะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปกองหนึ่งเลย นมสดอะไรยี่ห้ออะไรก็ได้ครับใส่เข้าไปเลย แล้วก็รอให้มันเดือดอีกแป๊บหนึ่ง คุณก็ก็จะได้ต้มยำหม้อไฟ โอ้โหนี่หัวปลาหัวเดียวนะครับ มันหัวใหญ่จริงอ่ะผมก็พอซื้อครับ ต้องไปซื้อที่ท็อปนะครับ ไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่า ท็อปเชียงรายอยู่ในเซ็นทรัลนะครับก็โอเคอ่ะ ขายไม่แพง แล้วอาหารทะเลเขาสดดี นี่ครับ ต้มยำ หม้อไฟสูตรลุงเด่นนะครับเดี๋ยว ชิมดูนิดนึง ให้ชิมน้ำก่อน อือหือ นี่แหละ ที่ผมต้องการ ใช่เลย เนี่ยใช่เลยครับ เดี๋ยวจะตักใส่หม้อแล้วนะครับ ครับผม เสร็จแล้วครับ หัวปลากระพงหม้อไฟนะครับ เดี๋ยวก็ เอาไปชิมดูกับ เอาไว้ดูบอลไทยนะครับบอลไทยเตะกับเวียดนามนะครับ วันนี้วันที่สิบสามตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ ตอนนี้ยัง เวลา หกโมงสิบนาที บอลเขาเตะหนึ่งทุ่มตรงนะครับ อ๋อแล้วก็ลืมใส่นี่หน่อย ผักชีใบเลื่อยกับ ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่โรยหน้านิดหนึ่งนี่นะครับ สูตรโรงเรียนเองครับต้มยำหัวปลากระพงหม้อไฟนะครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ